SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ยายสมกับพามาเบิ่งต้นมะพร้าวน้อยนะพี่น้อง ที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปหนึ่งขวดนะพี่น้อง บ่รู้ว่ามัน งามบ่งามก็ยังบ่รู้พี่น้อง แต่มันก็แตกยอดขึ้น ใบมันก็ ตอนนี้ก็เอาปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง เอามาใส่อีกนี่ มันสีงามก็งามหันนี้เลยพี่น้องเลย เลี้ยงเลี้ยงให้มันใหญ่ มันสีงามก็งาม มันสีรอดก็รอด บ่รอดก็ตายเนาะพี่น้องยากนะ ต้นมันก็ บ่สมบูรณ์มาแต่ โดนแล้วพี่น้อง เอาขี้งัวมาใส่มันนี่ พาลูกชายเอาขี้งัวมาใส่ต้นมะพร้าวพี่น้อง ปุ๋ยคอก ส่วนต้นนี้ก็คือต้นที่ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือไปหนึ่งกิโล ยายสมว่าก็ ทอดยอดออกมาดีเลยพี่น้อง สวยๆเลยยอดมันนี่ เกลือไปใส่โลนึงเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็สิเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่คือกันพี่น้องเลย ครึ่งกระสอบใหญ่เลย บำรุงหน้าหนาวพี่น้อง มะพร้าวนี่กะโดนๆยายสมก็เอามาใส่ปุ๋ย ผักส่วนหลายใส่ช่วงหน้าฝนพี่น้องเลยเพราะว่ายัง น้ำมันหลายกว่ากัน อันนี้น้ำบ่พอ น้ำไม่ค่อยเพียงพอพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยคอกกะ ใส่เฉพาะในวงนี่แหละนี่ที่ หิดวงไว้นี่ ใส่ออกนอกกะบ่มีน้ำเนาะน้ำบ่ถึงพี่น้อง ใส่รอบแบบนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวช่วงหน้าฝนก็ถึงสิใส่ออกนอกนอกกว้างกว่านี้ อันนี้มกไว้แต่ละเงามันพี่น้องเอ้ย
Okay.
ตามสถานการณ์ไปสักวัน ปุ๋ยคอกนี่ก็ใส่ช่วงหน้าแล้งนี่ก็ มันก็สิซึมซับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ซุ่มโดนอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายสมบ่ได้ไปหาฟางมาคุมไว้พี่น้อง ถ้าไปหาฟาง มาคุมก็ดีคือกัน มันสิได้มีความซุ่มพร้อมแล้วก็เป็นปุ๋ยพร้อมพี่น้องฟางก็ได้ เฟืองหนะเฟืองในทุ่ง ที่บางคนเขาเอาเนาะเขาก็ไปหา แก้เอามาใส่เลย คุมหญ้าพร้อม นี่น้ำมันก็ค่อยซึมลงไปพี่น้อง ซึมลงพื้นเปียก เป็นน้ำเลย มันเป็นหยังพี่น้องพร้าวใหญ่เลย หน้าแล้งยายสมใช่ฮะ หน้าแล้งกับปีละครั้ง ปุ๋ยคอก หน้าฝนกะ ใส่อีกรอบนึงพี่น้อง ใส่ตรงใดมันก็ซุ่มลงตรงนั้นแหละเนาะพี่น้อง มันบ่คือสปริงเกอร์ใส่ยาง ถ้าดุง่ายอ่ะมันก็ได้อยู่พี่น้อง ทั้งพื้นนี่ก็หญ้านี่ถมหญ้าไปเลย คุมหญ้าไปในตัวคือกันอันนี้ก็ ลิ้นขี้งัวพี่น้องเอ้ยบ่มีเวียกมีงาน เข้าน้ำให้มะพร้าวแก น้ำหยังกะยาเนาะพี่น้อง มาโดนน้ำฝนเทื่อเดียวเนี่ยโอ้ยงาม งามโดนอีกเคี้ยวอีก เพราะว่ามันซุ่มไปทั่ว พืชผักหยังคือกันเนาะพี่น้อง ถ้าโดนน้ำฝนธรรมชาติเฮานี่ งามเขียวงามคัก แตกยอดขึ้นอีก แตกยอดทอดยอดเร็วอีกพี่น้องเลย แล้วค่อยมาลุ้นนำกันพี่น้อง หลังจากใส่ปุ๋ยคอกลงไปนี่ มันสีเขียวงามอยู่บ่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ SKM เกษตรแฟมิลี่ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ